เดี๋ยวผมจะลองเอา ทาลิปดู นี่โอ้โห วันนี้ผมลองทาไป หนึ่งวันนะครับ ปรากฏว่ามัน ปากมันชุ่มดีด้วยผู้ชม ปากมันชุ่มดี <laughs> นี่ ราคาไม่แพงด้วยครับผม เดี๋ยวลิงก์ไปไว้ที่ในคลิปนะครับ ลองไปดูกันได้ว่า โอเคไหมนะครับสำหรับใครที่แบบอยากได้แบบปากชุ่มชื่นนะครับผมเป็นธรรมชาตินะครับผม แล้วออกสีชมพูนิดๆด้วยนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับ แปะลิงก์ไว้ที่ในคลิปนะครับผม เป็นยี่ห้อ labocare นะครับ labocare นะครับ labocare panteno หรือเปล่าครับ labocare panteno ลิปนะครับผม labocare panteno ลิปนะครับ นี่ท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็ลองลูบดู ใช้ได้นะครับเนี่ยใช้ได้เลย ดีแล้วก็ชุ่มชื้นนานด้วยนะครับ ผมก็ใช้ไปแล้ว1วัน เยี่ยมมาก นี่ท่านผู้ชม ราคาไม่แพงด้วยนะครับผมลองคลิกลิงก์เข้าไปนะครับ ประมาณบางทีก็100กว่านะครับบางทีก็100กว่าบางทีก็มีโปรโมชั่นมีคูปองให้ลองกดลิงก์เข้าไปนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ครับผม ใช้ได้พกพาก็สะดวกด้วย เวลาเราแบบเอ๊ะปากรู้สึกปากแห้งก็พกพาขึ้นมาทาลิป ดีด้วยนะครับผม โอเคครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม